สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องครูแหม่มพาเพลินนะคะ วันนี้เรามาฟังเดินออกจากทุกข์ได้เมื่อไหร่ กรรมก็หมดเมื่อนั้น หลายครั้งที่เรามักจะได้ยินคนสูงวัย พูดกันว่า เขาหมดกรรมแล้วไปดีแล้ว ประโยคเหล่านี้มักได้ยินในงานขาวดำ เราทุกคนที่เกิดมานั้นมีกรรมติดตัวกันมาทุกคน เว้นแม้แต่ว่ากรรมแต่ละคนไม่เท่ากัน หนักเบาไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับผลบุญที่เคยทำมาในชาติปางก่อน เชื่อว่าทุกคนล้วนอยากเจอคนที่ดี คนที่จริงใจ บางครั้งดีกับเขาเท่าไหร่ เขาก็กลับร้ายใส่เรา แต่ถ้าวันหนึ่งผลบุญที่เรามีดลบันดาลให้เราพบเจอแต่คนดีๆ เราก็ต้องเป็นคนที่ดีให้เหมาะสมกับที่ได้พบคนดีๆด้วย เมื่อบุญนั้นส่งผล เราก็จะพบคนดี คนจริงใจ คนที่มีความมั่นคง เข้ามาทำให้มีความสุขมากขึ้นในชีวิต แต่เมื่อใดที่ผลกรรมที่มีส่งผล เราจะพบคนไม่ดี ไม่จริงใจ ไม่ให้เกียรติ ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ชัดเจน ไม่มั่นคง เข้ามาทำให้มีความทุกข์มากขึ้นในชีวิต ถ้านิสัยของเราดีขึ้น ในวันที่พบคนดี จึงเรียกว่าพบคนดีในเวลาที่เหมาะ ในที่นี้เหมาะในที่นี้ก็คือ มีความพร้อมที่จะรักษาความรัก ถ้านิสัยของเรายังไม่ดีขึ้น ในวันที่พบคนดี แบบนี้แนวโน้มคือ นิสัยเสียๆของเราจะเป็นตัวที่ทำให้คนดีๆออกไปจากชีวิตเราได้ ตราบใดที่ไม่คิดแก้ไขนิสัยร้ายๆของตัวเองให้ดีขึ้น แนวโน้มคือชีวิตเราก็จะดึงดูดคนที่แย่ๆ ดึงดูดคนแบบเดิมที่ห่วยๆเข้ามาเหมือนเดิม ถ้านิสัยของเราดีขึ้นในขณะที่ยังต้องเจออยู่กับคนไม่ดี ความดีหรือกรรมดีของเราตรงนี้ ไม่ใช่สิ่งที่จะรับประกันได้ว่าจะสามารถปรับเปลี่ยนใครให้ดีขึ้นได้ แต่ความดีนั้นจะทำหน้าที่ดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในวันหน้าแทน และมักจะเป็นในเวลาที่เหมาะด้วย การเจอคนดี แต่ถ้ารักษาคนดีไม่เป็น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะไม่รู้จักการต่อบุญ ใหม่ร่วมกัน แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะหวงนิสัยเสียๆของตนเองมากกว่าคนดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตนั่นแหละค่ะ การเจอคนร้ายๆ แต่ยังยอมทนทุกข์อยู่ตรงนี้คือการใช้กรรมในรูปแบบหนึ่ง เมื่อไหร่ที่ทุกข์พอแล้ว ทนพอแล้ว ไม่อยากเห็นตัวเองทนทุกข์ซ้ำซากต่อไป คิดเดินออกมาได้เมื่อไหร่ จึงเรียกว่าหมดกรรมเมื่อนั้น ดังนั้น ดังนั้นเมื่อใดที่เจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตก็ควรที่จะประพฤติดีต่อเขาเพื่อต่อบุญใหม่ร่วมกัน เพื่อชีวิตที่สงบสุขและอยู่อย่างมีความสุขค่ะ ค่ะ ก็ฟังกันไปแล้วนะคะ ทุกสุขอยู่ที่ใจ ถ้าเราทนแล้วทุกข์ เราก็เดินออกมาเพื่อหาความสุข เมื่อเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แต่เขายังไม่มองเห็นความดีของเรา เราก็ปล่อยให้เขาไปเพื่อเราจะได้หมดทุกข์หมดเวรหมดกรรมนะคะ แต่ถ้าเราคิดว่าตัวเราเองทำไม่ดี เราก็ปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเอง แล้วเราก็จะเดินไปหาความสุขค่ะ ฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ครูแหม่มด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของครูแหม่มค่ะ สวัสดีค่ะ